รถอึก <laughs> เดี๋ยวก่อนเอมี่ ฉันมีของดีจะให้เธอ
มาไหมนี่อีกแล้วเหรอ
อืม อะไรนะ
เฮ้ย ดีใจหน่อยสิเอมี่ ขอเพียงเราอดทนอีกนิด ก็จะพบคำตอบของปัญหาแน่นอน
เกิดอะไรขึ้นเหรอเอมี่
ขอโทษทีที่ฉันเสียมารยาท แม่ของฉันก็เคยพูดเหมือนกัน แล้วจู่ๆฉันก็คิดถึงแม่ขึ้นมานะ
ไม่เป็นไรนะ ไว้พวกเราจัดการธุระพวกนี้เสร็จ เธอก็จะได้กลับบ้านไปกอดแม่แล้วล่ะ
แม่ฉันจากไปด้วยอาการป่วยตอนที่ฉันห้าขวบ
เออ ฉันเสียใจด้วย เอมี่
ไม่เป็นไร พวกคุณได้ให้ของขวัญที่ล้ำค่ากับฉันแล้ว ขอบใจมาก
ของขวัญอะไรกัน ถ้ามีโอกาสจะให้สิ่งที่ดีกว่านี้ให้นะ
ไม่สิ นี่คือครั้งแรกที่ได้รับของขวัญจากเพื่อน หรือพูดได้ว่าฉันไม่มีเพื่อนที่แท้จริงเลย
เป็นไปไม่ได้หรอก ทั้งที่เธอน่ารักขนาดนี้
ขอบใจ แต่นี่คือความจริง เพราะแม่จากฉันเร็วเกินไป พ่อก็เลยยุ่งมาก ฉันจำเป็นต้องเรียนรู้หลายอย่าง ถึงจะสามารถแบ่งเบาภาระของพ่อได้เร็วขึ้น เพราะแบบนั้น ฉันก็เลยไม่มีเพื่อน ถ้าอิชทาไม่ได้จากไป บางทีเธออาจจะกลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของฉัน
ถ้างั้นตอนนี้เธอก็มีแล้ว
หึ
เพราะทุกคนจะบอกความลับภายในใจให้เพื่อนแท้ของตัวเองฟังเท่านั้นไงล่ะ
ใช่แล้ว เธอบอกพวกเราเยอะแยะแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเธอคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
อย่างนี้นี่เอง
เฮ้ย มองชู เฮ้ย พร้อมโจมตีแล้ว ลุย พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
ดูเหมือนข้างหน้าจะมีกลุ่มคนอยู่นะ
อืม ดูเหมือนเป็นทัพกบฏ ไม่ต้องห่วง ฉันจะปกป้องพวกคุณเอง
<laughs> อย่าคิดว่าพวกเราอ่อนแอแบบนั้นสิ เอมี่ พวกเราก็เป็นกำลังเสริมให้เธอได้นะ
Mission start!
ท่านยูเซินและอิสธาจะต้องจัดการกับเธอแน่เอมี่
พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
แรงสังหารขั้นสุดยอด
เฮ้ย
Thank you.
ต้องอดอาหารแล้ว เฮ้ย พร้อมโจมตีแล้ว ลุย
แรงสังหารขั้นสุดยอด
Mission complete!
เอมี่ฉันมีเรื่องสงสัยนะ ทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นทัพกบฏล่ะ หรือเพียงเพราะว่าเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเหมือนทัพมอร์เดน
ไม่ พวกเขาเพียงแค่คัดค้านการดัดแปลงจักรกลและแผนการอานัตสวรรค์
แผนการอาณัติสวรรค์เหรอ
ขอโทษที พวกคุณคงแปลกใจมากสินะ แต่มีบางเรื่องที่ฉันบอกไม่ได้ อย่างน้อยก็ในตอนนี้
<laughs> ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ งั้นพวกเราขอไปจัดการธุระก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน
ใช่แล้ว แต่ทำไมพวกเขาต้องจับเธอด้วย
บางที อาจเป็นเพราะฉันเป็นมนุษย์ดัดแปลงจักรกลที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้ อีกอย่าง พวกมันต้องการใช้ฉันเพื่อข่มขู่พ่อของฉัน
ข่มขู่เหรอ ถ้ามองแบบนี้ สถานะของเอมี่ก็น่าจะไม่ธรรมดาเลย
อ่าถ้าอย่างนั้นพ่อของเธอ
ขอบใจที่เป็นห่วงนะ แต่สำหรับฉันแล้ว เขาเป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลกนี้เลยล่ะ
ถ้าแบบนั้นก็ค่อยยังชั่ว ยังไงซะโลกใบนี้ก็มีพ่อแม่ที่ไม่สนใจลูกตัวเองเพราะสูญเสียคู่ชีวิตไปอยู่มากมาย
ถ้างั้นพวกเขาก็คิดจะจับตัวเธอตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วหรือเปล่า
ก็ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วล่ะ แต่การเคลื่อนไหวช่วงนี้เกิดขึ้นบ่อยและล้ำเส้นมากเกินไป บางทีพวกเขาอาจจะเป็นผู้เริ่มเรื่องทั้งหมดนี้จริงๆ